สวัสดีครับ วันนี้มาทำ เครื่องช่วยแกะถั่วลิสง ทำอย่างง่ายๆ ความคิดง่ายๆทำแบบพื้นๆ ไม่ยุ่งยากมาก ดูนะครับ ใช้ ตะปูเกลียวที่ไว้ยิงกระเบื้องนะเป็นตะปูเกลียว มาเชื่อมเป็นซี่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 คล้ายๆคล้ายๆหวีผมนี่แหละครับ แล้วก็ใช้วิธี เกาะแล้วรูด เกาะแล้วรูด มันก็สะดวกดีง่ายขึ้น ง่ายกว่าปิดทีละลูกทีละลูกเยอะ พอเรานี้เสร็จ แล้วก็มาคัดอีกทีเอาไอ้ตัวอ่อนออก ฝักที่แก่ๆก็ใช้ประโยชน์ได้ ฝักอ่อนก็เอาไปเลี้ยงสัตว์หรือไปทำอย่างอื่นได้ เรื่องครับสะดวกมากครับ ครับ แต่ต้องหาภาชนะหาอะไรมาภาชนะมาวางเป็นแนว ป้องกันมันกระเด็นออก ไปไกลนะครับ คุณจะหาอะไรมากั้นหรือไม้หรืออะไรก็ได้ ภาชนะอะไรก็ได้มากั้น อันนี้อยู่ในขั้นทดลองครับทำเสร็จเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักพักนี่ก็ลองเลย ก็ดูแล้วว่าโอเคถึงไม่ดีมากก็พออยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ใช้ได้ ดีกว่าปิดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด นะครับวิธีทำ ผมใช้ เหล็กข้ออ้อยมาเป็นฐาน
อืมแกว่างี้แต่
แล้ว
แต่
ไอ้
ไปจ่ายภาษีสอง
ตะปูเกลียวสำหรับยิงกระเบื้องขันกระเบื้องนะครับ ก็
แต่ขาดทุน
เอา มาเชื่อม ลักษณะนี้นะครับ เชื่อม
แรก120
ให้เป็นซี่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 
ใช่ไหม
ประมาณสักแล้วแต่กี่ซี่แล้วแต่คนประมาณนี้กำลังเหมาะเลยที่จะเอา เพิ่มซี่เยอะกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวความสะดวกนะครับ
แต่ว่าไป
แต่ขนาดนี้ถือว่าโอเค
นี่
ส่วนปลายตะปูนี่มันแหลมคมระวังบาดมือก็ผมก็ เขี่ยลบปลายออกนะครับ ปลายตัวนี้ ปลายมันคมลบคมออก
คนงาน รู้ใส่อะไร
ก็โอเคใช้ได้
อ๋อหนูไปถ่ายฝรั่งเพิ่งมาจ้ะ
โอเคโอเคลองทำดูนะครับ ถ้าใครได้ปลูกถั่วลิสง
เป็นไร
เมื่อก่อนก็ใช้วิธีปลิด ทีละลูกทีละลูกรู้สึกว่าจะเจ็บนิ้วปวดนิ้ว
ลาเลยตึก
ตอนนี้ก็ ผมเคยใช้ไอ้จักรยาน ล้อจักรยานปั่นให้มันหมุนแล้วก็แหย่เข้าไปในซี่ลวด ก็ดูแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ อย่างนี้ง่ายกว่าดีกว่าสะดวกกว่า ครับ
ลูกจะเธอเจอ เอาเยี่ยมเติมลูกด่าแน่
โอเคนะครับ
นี่จ้า
ก็ใช้ เศษเหล็กก็ได้ หรือถ้าไม่มีไอ้ตะปูเกลียวนี่ก็ใช้ตะปูธรรมดาก็น่าจะได้นะครับ ปู3ปู4
เขาจะไม่ได้แหบเลย นี่เสียง
โอเคครับสะดวกอยู่ในระดับหนึ่งถึงไม่ดีมากก็ผ่อนแรงได้เยอะ ครับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ